เผยสูตรข้าวแห้งชลบุรีสูตรบ้านบึงที่กำลังมาแรงในชลบุรีตอนนี้เลยแต่จะทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูสำหรับคนที่สนใจบะหมี่แป๊ะสุนคลิกลิงก์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเอาละเรามาทำกันเลยส่วนวัตถุดิบผมขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วนะจดแล้วก็มาทำตามกันได้เลยมาทำกันเลยดีกว่า
เออแล้วทำไมมันต้องเป็นข้าวแห้งบ้านบึงด้วยทำไมมันมันมีแต่ข้าวต้มอะ
เอออันนี้มัน
ทำไมชลบุรีต้องเป็นข้าวแห้งอะไม่เข้าใจ
เออเออเราทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามาเที่ยวชลบุรีเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาเขียนข้าวแห้งอ่ะมันคืออะไรคืออย่างนี้ครับมันมีเขาเรียกว่าข้าวต้มปลาอ่าเขาเรียกข้าวต้มปลานะสำหรับคนที่ไม่อยากจะกินเป็นน้ำอ่ะเขาก็เรียกว่าข้าวต้มแห้งอ่าข้าวต้มข้าวต้มปลาแห้งอย่างเงี้ยอันนี้มันเรียกกันไปเรียกกันมาก็เลยกลายเป็นข้าวต้มปลากับข้าวแห้งปลาไงเขาเลยตัดคำว่า
อืม
ต้มออกไปซะก็เลยกลายเป็นข้าวแห้งแต่วันนี้ผมทำเป็นข้าวแห้งสูตรบ้านบึงงงไหมทำไมต้องมีสูตรบ้านบึงทำไมมีสูตรชลบุรี
อืมแต่มีแต่มีหลายสูตรอ่ะเดี๋ยวมันก็มีสูตรพัทยามีสูตรอะไรอย่างงี้ศรีราชาอย่างงี้ด้วยไหม
เออคงจะมีหลายสูตรเนาะแต่อย่างที่ผมบอกอะข้าวต้มปลามันก็เริ่มมาจากข้าวต้มปลาเนาะแล้วก็คนไม่กินน้ำซุปก็เป็นข้าวต้มปลาแห้งใช่ไหมแบบข้าวต้มแห้งอะแหมมันไม่รู้จะเรียกยังไงเว้ยนะครับทีนี้แต่ที่บ้านบึงเนี่ยเขาจะพิเศษกว่าชลบุรีคือเขาใส่ไข่
อืมพิเศษใส่ไข่
แหม เขาใส่ไข่ลงไปด้วยในวัตถุดิบนะเพราะนั้นเพราะนั้นมันจะไม่เหมือนกับที่ข้าวแห้งในชลบุรีส่วนที่ร้านแป๊ะสุนก็มีข้าวแห้งก็ไม่เหมือนใครเหมือนกันเป็นข้าวแห้งเป็ดเต๋าตุ๋นอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะต้องมาท้าพิสูจน์กันดูนะแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ไปออกเวิร์กพอยต์โต๊ะนี้มีจองมาแล้ว อวดอวดนิดนึงอะ
โอ้ยอย่าโม้เยอะเธอทำเลยดีกว่าเนี่ย
เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยวันนี้เนี่ยกับข้าวง่ายแล้วก็รวดเร็วทันใจอันดับแรกเราจุดไฟก่อนนี่คืออย่างนี้คุณผู้ชมข้าวแห้งสูตรบ้านบึงที่ผมจะทำวันนี้นะผมจะใส่ปลากุ้งหมึกแหมเป็นยังไงครบรสเลยมีทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกอันนี้อันดับแรกเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าทอดปลาก่อนทอดปลานะให้ให้มันมีทรงเพราะว่าข้าวแห้งเนี่ยมันจะเป็นแห้งใช่ไหมแล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปผัดเพราะนั้นเราอันดับแรกเนี่ยเราต้องทอดปลาเพื่อจะให้ปลาเขาเนี่ยไม่แหลกเวลาที่เราผัดกับไข่นะครับนะมันจะมีเทคนิคตรงนี้เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่หนึ่งส่วนวันนี้ปลาที่เราใช้นะครับเป็นปลาโชกุนนี่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณนะครับข้าวต้มปลาคุณหนูนะข้าวต้มปลาคุณหนูเนี่ยกลางวันเขาจะเป็นอาหารป่าส่วนตอนเย็นไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นข้าวต้มปลาแล้วก็มีข้าวแห้งวันนี้เขาสนับสนุนวัตถุดิบในการทำคลิปในวันนี้นะคนที่มาเที่ยวชลบุรีแวะเวียนเยี่ยมร้านเขาได้นะครับพิกัดเขาอยู่หลังโรงเรียนชนชายชลบุรีวิ่งเส้นเมืองใหม่เนี่ยใกล้ๆบ้านผมเนี่ยไปใช้บริการเขาได้นะครับแหมข้าวต้มปลาคุณหนูนี่น้ำมันร้อนแล้วนะครับเราทอดปลาก่อนอ่านี่ปลาโชกุนนะคุณหนูเขาบอกว่ามันจะอร่อยกว่าปลาเก๋าปลากระพงนี่เราทอดปลาโชกุนก่อนนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะทำให้กินสักสามที่นะพ่อแม่ลูกวันนี้ทำให้เมียกินด้วยไง นะ โอ้ย แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย แรงไปนิดนึง อืม ใส่หลายๆชิ้นหน่อยวันนี้ทำให้เมียกินด้วยนะ อืมนี่เราต้องทอดเขาก่อนนะครับเพื่อว่าจะให้ปลาเขาเป็นทรงนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเดี๋ยวเราเอาไปผัดกับไข่เนี่ยเขาก็จะแหลกนะครับจะไม่เป็นทรงนะนะครับแหมวันนี้คุณหนูเนี่ยเขาแล่ปลาโชกุนมาให้ผมเนี่ยชิ้นสวยเลยนะครับนี่กระเด็นนิดหน่อยนะเบาแก๊สนิดนึงนะครับสูตรบ้านบึงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคือถ้าเป็นที่ร้านเขานะครับเขาอาจจะทำสุกไว้ทุกอย่างเลยแต่วันนี้นะครับผมจะทำให้ดูว่าเนี่ยข้าวแห้งที่อร่อยนี่เขาเริ่มต้นกันยังไงข้าวแห้งบ้านบึงนะครับเดี๋ยวเวลาคนมาเที่ยวชลบุรีจะได้ไม่งงไงเพราะว่าตอนนี้หลายๆที่เลยนะเขาจะขึ้นป้ายนะครับ ข้าวแห้งบ้านบึงข้าวแห้งบ้านบึง คนก็จะงงคืออะไรว่าข้าวแห้งข้าวแห้งทำไมไม่พรมน้ำอ่ะแหมเอาละเอาละเป็นทรงนะครับคุณผู้ชมทอดให้เขา เหมือนแบบให้มันเขามีทรงอ่ะให้มันแบบเป็นทรงหน่อยเวลาไปผัดเขาจะได้ไม่แหลกนะครับนะ ใช้เวลานิดนึงถ้าเป็นที่ร้านไปสั่งที่ร้านนะเขาจะทำเร็วนะครับเพราะว่าเขาประกอบทุกอย่างไว้แล้วเรียบร้อยแต่ว่าทำเองที่บ้านก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้มาเที่ยวชลบุรีนะนึกอยากจะกินทำที่บ้านได้เลยนี่วันนี้เราเผยสูตรเขาแล้วนะอีกอย่างเป็นการโปรโมทให้กับร้านที่เขาขายข้าวแห้งชลบุรีนะครับไอ้ข้าวแห้งบ้านบึงนะครับนี่อุ้ยจะแหลกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมขนาดทอดยังแหลกเลยอ่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาใช้เวลานิดนึงอ้าวละเริ่ม
เมนูนี้อันอันตรายนะเนี่ย
เพราะว่าเรา
เนี่ยพูดพูดปุ๊บโดนปั๊บเลย
จริงๆอ่ะเขาลวกเขาลวกให้มันสุกแล้วถึงเอามาทอดเนาะแต่นี่เราก็คือเราเราเราก็เอามาทอดเลยไงเราก็คือทำกินเองอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องลวกไง ก็คือเราก็ทอดได้เลยเมื่อเมื่อจะกระเด็นนิดหน่อยพอมันได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็คีบเขามาพักไว้เลยนะ คีบเขามาพักไว้ เอาละเป็นทรงแล้วเห็นไหมเป็นทรงแล้วเหลืองสวยเลยเหลืองสวยเลยนี่พักเขาไว้อ่าพักเขาไว้ก่อนนะครับนี่นี่เอาให้ดูว่าพักไว้ อือหือ เอาละเอาละ เมนูนี้ง่ายนะครับ จะยุ่งต้องทอดปลานี่แหละอืม โอเคพักไว้
จะมีเมนูไหนที่บอกเมนูนี้ยากนะครับมีไหม
ก็เอาชามมาใส่น้ำมัน <laughs> ผู้ช่วยส่งเอาละเราก็เอาเทน้ำมันเขาออกนะครับสักเล็กน้อยเราจะเหลือน้ำมันไว้โอเค เราจะเหลือน้ำมันแค่พอติดกระทะนะครับ แล้วเราก็เปิดแก๊สไว้นะครับอืมเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะมีเมนเอาถ้ายากเราก็ไม่ทำไง <laughs> ไอ้ที่เราทำก็คือมันง่ายไงใช่ไหมโอ้โหกระเด็นกระดอนหมดเลยคุณผู้ชมเอาละ เสร็จปุ๊บเราเอาหมึกลงก่อนนะครับเพราะหมึกสุกยากนะเราเอาหมึกลงก่อน อืม เอาละแล้วเราก็ผัดหมึกนะครับโอ้โห น่ากินไหมล่ะ
อื้อหือควันขโมงโฉงเฉง
อือเราเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับขั้นตอนนี้อืมเอาละครับคุณผู้ชมอย่าผัดนานนะอาหารทะเลเนี่ยเดี๋ยวมันแข็งเสร็จปุ๊บเราก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยกุ้งเขาสุกเอ่อสุกเร็วนะครับมันเราใส่ที่หลัง อ่าอืมจุกจุกกันไปเลยวันนี้สามคนพ่อแม่ลูกฉลองข้าวแห้งบ้านบึงอืมแล้วเราก็ผัดกุ้งนะครับ แหมเมนูนี้ง่ายแป๊บเดียวก็ได้ทานกันแล้วนะครับกุ้งกับหมึกเขาเริ่มได้ที่นะครับนี่เราหยอดน้ำมันไปเล็กน้อยนะ นี่ แล้วเราก็นี่เลยสูตรบ้านบึงเขาจะไม่เหมือนเราตรงนี้ใส่ไข่ลงไป
พิเศษใส่ไข่อืม
หนึ่งพิเศษใส่ไข่บ้านบึงเขาจะใส่ไข่นะบ้านบึงเขาจะมีไข่แต่ว่าสูตรชลบุรีอ่ะ ไม่มีไข่นะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้คือตั้งชัยนะหรือผักดองนะครับเราใส่ไปหนึ่งช้อนพอนะคุณผู้ชม นี่แล้วเราก็ใส่นี่เลยข่าป่นตรงนี้ใส่ไม่อย่าเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วก็ที่สำคัญเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยประมาณหนึ่งช้อนชานี่แล้วเราก็ใส่น้ำตาลประมาณสักหน่อยหนึ่งครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ทำการผัดเขาได้เลยนะครับอือหือนี่แหละข้าวแห้งสูตรบ้านบึงเขาเป็นอย่างนี้เร่งไฟสักเล็กน้อย อ่า กระเด็นกระดอนไปหมดเลยวันนี้อันนี้เรายังผัดเขาได้นะแต่เดี๋ยวเราใส่ปลาเขาแล้วเราจะไม่ผัดเขาแล้วนะนี่นี่เราก็จะผัดให้ไข่เขาแห้งๆนะครับตอนนี้ไข่เขาเริ่มแห้งนะเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับที่เราทอดไว้เอาละแล้วเราก็ใส่น้ำซุปตรงนี้เป็นน้ำซุปหมูนะครับเราใส่ลงไปสักเล็กน้อย อ่าแล้วเราก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวผักขึ้นช่ายเดี๋ยวเราเขย่าปลาก่อนเราให้เขาแห้งๆเลยนะคุณผู้ชมลืมตักข้าวมาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนจัดจานเราค่อยตักข้าวนี่คุณผู้ชมนี่เราเขาเราผัดเขาให้แห้งๆเลยนะอืมที่ผมอยากใส่ข่าสักหน่อยได้ไหม มันจะใส่ข่ามันจะเพิ่มอรรถรสมันจะแบบได้ความเป็นข้าวต้มปลาใส่ข่าไปอีกเล็กน้อยนี่ อืม ไข่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับพอถึงตอนนี้เราก็ใส่ผักขึ้นช่ายเขาได้เลยนี่แหละ นี่เลยชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะครับเอาละคุณผู้ชม นี่เราก็ปิดไฟเขาได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับข้าวแห้งชลบุรีสูตรบ้านบึงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยน่ากินไหมล่ะนี่แต่คุณผู้ชมครับข้าวแห้งแบบนี้นะครับหรือว่าข้าวต้มปลาเนี่ยเขาจะกินกับนี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเต้าเจี้ยวป่นนะนี่ดูดูดูอยากรู้นะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดทำยังไงนี่คลิกไปที่ตรงนี้เลยจะมีคลิปวันนั้นเราทำอะไรนะไก่ต้มน้ำปลาจะสอนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ด้วยนะครับนี่ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นก็ต้องลงมือชิม อยากให้ชิมอะไรก่อนตากล้อง นี่ไงกุ้งหมูปลาเอาปลาปลา
อืม น่ากินทั้งนั้นเลย
น่ากินนะอ่านี่เอานี่เอาปลานะปลานี่นี่โอ้โหนี่เฉาะกลางเลยนี่นี่เลย
ต้องปลาเพราะอะไรรู้ไหมมันมันแตกเยอะไง
อืมมันแตกคืออะไร
น้ำมัน
เออใช่แค้นแค้นนี่คุณผู้ชม นี่นี่เวลากินนะแต่มันกินในชามได้เลยนะแต่นี่เราเอามาทำให้ดูนะเวลากินนะคุณผู้ชมนี่ นี่นะแล้วเราก็อุ้ยมีกุ้งติดมีหัวกุ้งติดมาด้วยนี่เราก็แต้มนี่เลย นี่น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วก็เต้าเจี้ยวด้วยนี่หรือจะเอาผสมกันลงลงไปในถ้วยเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็ทำการ ข้าวแห้งชลบุรีสูตรบ้านบึง อืม
อืมอร่อยมากล่วงเลย
อืม มันก็ เค็มพอดีพอดีนะเพราะมันเป็นปลามันจะมีเค็ม เราก็อย่าใส่เต้าเจี้ยวเยอะนะครับก็ นุ่มนะปลาก็จะมี texture นิดๆกรึบๆหน่อยๆแล้วก็โดยรวมก็ ถือว่าเป็นเมนูอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวเนาะก็เอาไปลองทำกันดูนะครับทำง่ายๆแบบนี้แหละแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วย มาชลบุรีก็อย่าลืมแวะทานข้าวแห้งบ้านบึงกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า